เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นส่องแพทช์ใหม่นะครับ Fear itself นะครับ พวกบรรดาแก๊ง ผู้ถือค้อน แต่ว่า ตอนก่อนหน้านั้นเห็น มีการโปรโมทแล้วยังไม่เห็นภาพตอนแรกผมนึกว่าเป็นไอ้พวกแก๊งถือค้อนแบบใน Marvel Facebook อ่ะ เออไม่ใช่เว้ยอันนี้เป็นอีกเป็นอีกหลายๆตัวละครที่แบบอ่า เราเคยเห็นแบบในที่คนเอามาโปรโมทเมื่อโอ้หลายปีมาแล้วไม่คิดว่า จะได้เห็นในนี้ดูดิครับอย่างเท่เลยแล้วเก็บเพชรพอด้วยคราวนี้ ไม่มีตัวละครใหม่เลยใช่ไหมครับ มี ที สี่ เขาแล้วครับทุกคน Thor Love and Thunder นะครับปั้น ที สี่ ง่ายกว่า ที สาม มากเพราะว่า ของ ที สี่ นี่มันดองมาเยอะไงฮะเพราะว่ามันไม่มีตัว ที สี่ สักกี่ตัวหรอกอะไรเงี้ยมันก็เลย ใช้ทองเยอะอย่างเดียวแต่ของนะหาง่ายกว่า เพราะมันมีตัวสองตัวให้ปั้น ในอนาคตน่าจะยากตามลำดับ อ่าไปเอ้ยเดี๋ยวนะมันกดไปดูอย่างนี้ได้นี่หว่าเพราะว่าตัวละครใหม่มันไม่มีโอเคอันนี้มีเพิ่มมาปะ Fear itself นะครับอืมแจ๋ว เท่เท่นี่นี่ผมเก็บครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดแรกในชีวิตครับ เออทอด้วยรักและอัศนีนี่ครบแล้วฮะโอ้ในที่สุดคอลเลกชันครบกับเขาสักครั้งหนึ่ง เออมา ดู uniform Titania ครับ Titania Fear itself นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยซื้อเลยครับ Titania นี่ เออดีไม่ดีไม่รู้ซื้อไว้ก่อน เออสาเหตุที่ซื้อนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ Titania เนี่ยใช้ประจำอยู่แล้วเพราะว่าเป็น lead พวกทีมวายร้ายฝั่งแดงนะครับเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีสูงมากดังนั้นใช้ประจำอยู่แล้ว เอออีกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเบิ่มเบิ่มน่ะคือลืนนะไป ดูตัวอย่าง skill กัน ขอให้เก่ง สำหรับดีไซน์เอาไปเลยสิบเต็มสิบครับผม อ่าเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันตีเลยอะครับเดี๋ยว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 นะครับผมยังไม่ได้กดอะไรเลยครับ ใจใจเย็นๆอ่าเลื่อนตัวควบคุมไปใส่ตรงนี้ โอเค ใจเย็นนะโอเคโผล่โผล่มาเอาเลยแหละครับ เมื่อกี้ตัดออกไหมหรือปล่อยลงไว้ในย้อนหลังเลยดีฮะแบบเผื่อคุณชอบใจอะไรอ่ะ skill หนึ่งครับหนึ่งสองสาม สุดยอดครับผมหนึ่งเต็มสิบครับหมุนค้อนมันโอ้ยหมุนอีกแล้ว skill สองครับ ตีเสยเสยโอเคควงควงสามเต็มสิบครับผม skill สามเป็นไงครับผม อ่า come on man come on man อ่าแล้วก็เคาน์เตอร์ทุบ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  โอ้ยทุบรัวมากและทุบเยอะด้วยอ่านี่หกเต็มสิบนะครับผมครับเออเขาชอบแบนเนอร์มากกว่าฮักนะฮักดีแต่ทุบทุบทุบเออ skill สี่เป็นไงครับ ทุบกระโดดทุบเมื่อกี้เป็น skill ทุบอันนี้กระโดดทุบแต่ว่าสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับดังนั้น skill หลากประโยชน์มากเราจะเน้นที่ในการให้คะแนนในเรื่องของประโยชน์เอาไปเลยหนึ่งเต็มสิบนะครับ skill ห้าครับเป็นไงครับผม อู้บิน ตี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 ทุบพื้น เย่ใส่ค้อนแล้วก็ทุบแล้วก็ทุบทุบทุบเออแล้วก็ skill หกเป็นไงเฮ้ยคือค้อนมันเอาไว้ใช้ตีได้ด้วยนะมันไม่ได้เอาไว้ทุบอย่างเดียวหรือเอาไว้เคลี้ยงก็ได้ เออเอาไว้แบบฟาดก็ได้นะเอาจริงๆมันไม่ต้องทุบอย่างเดียวหรือหมุนอย่างเดียวก็ได้จริงๆ มัน create ท่าได้อีกเป็นล้านอ่ะเหมือน Thor Love and Thunder อ่ะที่ท่าเท่ๆมีในหนังเยอะมากอ่ะปรากฏไม่ใช้เลยกลายเป็นปล่อยสายฟ้าอย่างเดียว เออเจนใช้ท่าโคตรเท่เลยเราก็หวังว่าภายหลังจะมีอัปเดตมาไม่มี เออไอไอค้อนแยกร่างก็ไม่มี ปล่อยสายฟ้าเฉยๆแล้วมีเอฟเฟกต์สายฟ้ามาบังจอ skill หกไปไงครับสามสี่ โอ้ มาช่วยกันทุบครับผม ทุบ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 นี่ทิ้งศอก โอเคครับผมสามเต็มสิบครับสุดยอดนี้ถือว่าเป็น เริ่มต้นได้สวยงามมากนะครับถือว่า create มากๆคือค้อนทำอย่างอื่นได้อีกเยอะนะครับผม โอเคโอเค เอาละครับอ่านี่จะเป็นลดราคา uniform ที่เกี่ยวข้องกับการอัปเกรดตัวละครเหล่านี้เนาะ มาดูตัวละครที่เราชอบน้อยที่สุดกันก่อนแล้วกันครับก็คือ Absorbing Man นะครับ อันนี้เดิมจะจะเป็นแบบนี้นะครับพี่คนนี้คือดู ดูธรรมดามากนะครับ พอมาอันนี้นี่ก็ค่อยดูธรรมดาน้อยลงไปนิดนึงนะอย่างเช่นอันนี้นะฮะ เออเหมือนเขาไปเที่ยวเมืองโบราณมาแล้วแบบอิฐติดแขนเข้ามาด้วยมา เรามาดู skill ที่เปลี่ยนกันครับสำหรับดีไซน์เอาเอาไปเลยสองเต็มสิบครับถือว่าร้ายกาจมากนะฮะ หินงอกหินย้อยรอยแตก เออนอนทับอิฐและอิฐยังไม่แห้ง นี่ อันนี้มีค้อนมาเหวี่ยงครับผมหมุนหมุนหมุนนี่ต้องมา skill หนึ่งเป็นไงครับ หมุนเลยเหรอ อ๋อยังยังควงควงก่อนควงก่อน สามเต็มสิบครับ skill สองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคอันนี้ดีอันนี้ดีหกเต็มสิบครับอันนี้โอเคนะ skill สามครับ เอาแล้วครับ เฮ้ย เหวี่ยงนะเหวี่ยงนะเจ็ดเต็มสิบครับเจ็ดเต็มสิบ skill สี่เป็นไงครับเฮ้ยแล้วตัวตัวเออตัวเปลี่ยน อืมอืมฟาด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 เฮ้ยเจ็ดเต็มสิบครับอันนี้ใช้ได้อยู่นะไหนไหนลองลองลองเปลี่ยนเป็นเออ Absorbing Man ปุ๊บแล้วเป็นไงบ้าง skill เป็นไงอืมอ่ะเหมือนเดิมนี่หว่า โอ้โห skill สี่เป็นไงครับเหมือนเดิมเลยนะ ฟาดฟาดฟาดอ๋อ เจ็ดเต็มสิบ skill ห้าเป็นไงครับผม เฮ้ยปรากฏว่ามันไม่หมุนนะมันหวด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 ฟาดฟาดเอ้ย เจ็ดเต็มสิบครับผม skill หกครับ ไม่มีหมุนนะฮะผิดคาดครับผม เฮ้ย ใช้ได้เลยนี่เออเป็นควงแทนอันนี้ใช้ได้ดังนั้นเอาไปเลยควงเต็มสิบ ใช้ได้ใช้ได้ท่าดีกว่าที่คิดนะ พอเราไม่ได้คาดหวังนี่เราก็ได้อะไรเกินหวังมาอยู่เหมือนกันต่อไปนะครับอันนี้ Hulk นะโอ้โห ยอดบลังก้าเรา Fear itself นะครับ เออ อันนี้ดูตัวใหญ่มากเลยนะ สำหรับดีไซน์นะครับในชุดนี้เอาไปเลยเก้าเต็มสิบนะครับเท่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 ใช้ได้ใช้ได้เลย มีแสงแวบๆหน่อยมาดูครับตัวอย่าง skill กัน มาครับ จะมีหมุนไหมฮะมาเราโอ้โหนี่เบ่งเบ่งเบ่งพลังฮะ skill หนึ่งเป็นไงครับ skill สึ่งแล้วนะฮะ กระทืบฟาดโอ้ยอันนี้เท่เลยฟาดแล้วพื้นแตกกระจายห้าเต็มสิบครับ skill สองเป็นไงครับผม อืมฟาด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 อืมเจ็ดเต็มสิบครับใช้ได้เป็น combo skill สามครับ โอ้โหมันเท่จังวะ skill สามนี่แปดเต็มสิบเลยฮะโอ้โห แล้วทำไมมันเท่จังอะ Titania แม่งมีแต่ท่าทุบ skill สี่หมุน skill สี่หมุนแน่นอน อยู่ตุ๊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 อุ้ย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 เท่กว่าที่คิดอือหือใช้ได้ แปดเต็มสิบเลยฮะมันไม่ใช่แค่หมุนธรรมดาครับมีต่อ combo ครับผม นี่หมุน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 ฟาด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 หมุนหมุนหมุนทุบ เท่นะ skill ห้าเป็นไงครับ โอ้โห โอ้โหเท่จังโอ้สิบเต็มสิบไปเลยโอ้ skill ไวด้วยนะฟาดปุ๊บนี่ทำอย่างอื่นได้บานเกินคาด อือหือ ตีแล้วก็ แล้วก็ดูครับตุ้ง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 โอ้โห กด skill ทีสี่เล่นไปเลยครับผม มาดู skill หกครับ โอ้โห แสบตาขนาดนี้ต้องป้องกันแสงด้วยแว่น OPHTUS ที่ออกแว่นรุ่นใหม่มาถึง ห้า แบบ ห้า สไตล์ สบายตาท้าแสงบนหน้าจอกันไป ที่มาพร้อมขาแว่นบางเฉียบเนี้ยบตลอดถอดประกอบได้ไร้รอยต่อไม่ต้องใช้น็อตสักตัว ใช้วัสดุ Exalted Stainless Steel สุดแกร่งแรงดีที่ถืออยู่นี่คือรุ่น Phantom ที่ตะล่อมแสงสีฟ้าออกไปในขณะที่กรอบแว่นบางและเบาแกร่งเนี้ยบเฉียบขาด หากซื้อในช่วงเปิดตัวมีส่วนลดพิเศษอีก สามร้อย บาทพร้อมกิจกรรมลุ้นรับ PlayStation ห้า ที่หาซื้อยากชิบหายถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกนี้และสามารถใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทด้วยอีกต่างหากโอ้ แต่ Hulk นี่ไม่ได้คิดจะ ไม่ได้คิดจะซื้อนะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้คิดจะซื้อแต่ว่ามัน มันเจ๋งอ่ะก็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 เจ๋งนะก็เจ๋งนะแต่อันนี้ผมเพิ่งผมเพิ่งจะขึ้น กำลังจะขึ้นเทพเจ้านี่แล้วกูจะมา เอ๊ะเก็บเพชรไว้ก่อนดีไหมนะคุณคิดว่าไงฮะ เรายังไม่ได้ปั้น Hulk ด้วยดิเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรายังมีนี่อีกนะ อันนี้คือดีไซน์นี่ผมชอบสุดแล้วนะอันนี้ สิบเต็มสิบเลยครับเออ จักรเนาเราหรือจักรน็อตนะฮะเออรอมี uniform มานานแล้วอันนี้มีคือผมชอบมากเลยนะ มันเท่ดีฮะมันเหมือนเทพมันเหมือนเทพสถิต ทุยเหมือนเทพสถิตธรณีในยูกิโอครับเอ๊ะลิ้นเป็นอะไรเนี่ยฮะลิ้นเปรี้ยไง มันเหมือนเทพสถิตธรณีในยูกิโอเลยครับแบบซื้อเลยนะเออเก่งหรือเปล่าไม่รู้แต่มันมี uniform แบบอยากได้มาก เออเออลืมดูค้อนเลยฮะค้อนน่ารักจังอะทำไมกลมดิก แล้วค้อนคนอื่นเป็นไงฮะ อันนี้ค้อนดูน่ากลัวเลย อันนี้ค้อนดูกลัวหน้าเลย อันนี้ค้อนดูกล้านัวเลยแล้วก็อันนี้ค้อนดูน่ารัก มาดูครับ เออมันเอาแคปซูล โอ้หัวโขกฟิลเตอร์อีกกูไอ้ใกล้ไมค์เกิน เดี๋ยวมันเดี๋ยวเสียงเราไม่ดังพอ ครับดีไซน์เท่แล้วดู skill เป็นไงครับหนึ่ง skill หนึ่งครับ วิทุบแล้วเสยครับผมสามเต็มสิบครับใช้ได้แล้วมาดีนะครับมาดีครับ uniform ที่ซื้อแต่ละอันนี้มาดีทั้งนั้น อันนี้ต้องเป็นพุ่งชนแล้วทุบ ชนชนชนทุบไหม ไม่ทุบครับแต่เป็นถีบอืมใช้ได้เลยเกินคาดเกินคาดเจ็ดเต็มสิบครับ skill สามเป็นไงครับ หมุนหมุนหมุนตุ้งตุ้งตุ้งทุบเอ้ยได้อยู่สี่เต็มสิบครับผมหมุนเนี่ย ตุ้ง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  เออได้ skill สี่เป็นไงครับ ชูค้อนทุบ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 โอเค ห้าเต็มสิบครับผม skill ห้าเป็นไงครับ เฮ้ยเสยเสยฟาดทืบนอนเหยียบเหยียบเอาเอาพุงทับแล้วยืนทุบโอ้โหใช้ได้เลย เจ็ดเต็มสิบครับผม skill หกครับ อุ๊ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง กระทืบกระทืบเหยียบกระทืบกระทืบอืม โอเค หมดแล้ว โอเคครับซื้อมาแล้วด้วย แม่งเอ้ยซื้อมาซอง uniform แล้ว และดูสิมีอะไรลดอีกอันนี้ฮัมดาวลดไม่เป็นไรครับโอเค สำหรับวันนี้การส่องแพท Fear itself นะครับก็ไว้แต่เพียงเท่านี้หรือยังไงนะเมื่อกี้มีคนบอกว่า มีคนเสริมอะไรไหมฮะว่าแบบเอ้ยเราไปส่องท่า ที สาม ใหม่ของตัวละครหรือไม่มี มันมีแค่นี้เหรอ uniform นี่ ปลุกพลังไหม <laughs> อ้าวไม่มีโอ้โหตื่นเต้นตั้งนาน โอเค ครับผมก็ วันนี้การส่องแพทใหม่ใน Fear itself นะครับก็ จบกันจะเพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ นั่งดูนะมา นั่งดูสดหรือดูย้อนหลังมานั่งเฮฮากันนะครับแม่งมาสี่ตัว โอ้โหคาดหวังมาเยอะมากอะผมอะ ผมไฮกับแพทนี้มากเลยนะปรากฏมึงมาแค่นี้เหรอ ของใหม่ไปอยู่ที่บอสกอนะอ๋อบอสกอนั่นเราต้องไปประสบพบเจอด้วยตัวเองสิถ้าอย่างนั้นเออ ทำไมมันมาสี่ตัวมันจะมีมาอีกในอนาคตไหมเนี่ยฮะเออเซตพวกนี้เนี่ยอยากได้อีกอยากดูอีก เพราะอย่างใน Marvel Facebook นี่จะมีตอนนั้นจะเป็น Luke Cage มี Spider Woman แล้วก็มีใครอีกสองตัวนะ เออจำจำไม่ได้เหมือนกัน ไว้เจอกันครับฝันดีทุกคนนะครับ ทำไมมันแห้งจวง และดูชื่อไลฟ์ผมรอวันนี้มานานมาก และดู มานานมาก หมดแล้ว